เราขอบอกก่อนนะว่าเราอาจจะเปิดแบบไม่ได้แบบว่าเต็มหน้าจอมากนะอาจจะแบบว่ามีมุมที่ถ่าย close up ก็คือถ่ายแบบเรียวเลยแต่ว่าถ่ายแบบตามที่ตัวเองถ่ายได้เลย ไปกันเลย
โอ้ย ภาพแรกก็แบบ ขาดไปเลย โอ้ยจีซูทุกคนดู detailing ดูกันชัดดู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  เห็นไหม มองชัดไหม สวยไหม สวยมากๆเลย นี่ล่ะ เออวันนี้ก็สวยมากเลย โอ้ย โรเซ่กับลิซ่า นะครับ โอ้ชิแม่งสวยมาก มึงมันไม่สวยอย่างงี้วะ ช่วยบอกกูที มึงทำไมดี อุ้ยจีซูบอกเลยนะว่าจีซูลุคนี้คือชอบมาก ชอบตั้งแต่ตอนที่แบบว่าเปิดตัวมา BORN PINK อะ น่ารักมากเลย อันนี้ก็ น่ารักมากเลยครับ เอ้าเรากูจะพูดเพราะหรือกูจะพูดไม่เพราะดิ <laughs> โอ้โหสวย ทุกคนเนื้อสัมผัสแบบดีมากแบบ กระดาษแบบใหญ่ดี อ่ะให้ดูภาพรวมอีกทีหนึ่ง Oh my god ว้าว อ่ะเราจะมาดูแบบ ใกล้ๆประมาณนี้ เราขออนุญาตถ่ายแบบนี้นะ แล้วก็บางทีเราจะพูดเร็วไปหน่อยก็ขออภัย เพราะติดนิสัยพูดเร็ว <laughs> และบางจังหวะจะพูดช้าลง เฮ้ยโรเซ่สวยมาก แบบตอนแรกเราคิดว่าเป็นลุคที่แบบว่า ก็ไม่ได้ดูมีอะไรแต่แบบทำไมสวยจังวะ เฮ้ย น่าสวย โอ้คำว่าสวยเต็มไปหมดแล้ว เต็มไปหมดคำว่าสวยเต็มไปหมดเลย Oh my god ขอ close up จีซูแบบ น่ารักมากเลย สวยมาก เจนนี่ ลิซ่า ว้าว ลิซ่า โรเซ่สวยมาก จีซู Oh my god my god my god ภาพนี้คือ ตะลึงตึงเลย ตะลึงไหมครับ ขอถ่ายแบบเอียงนิดนึงดิ จะเป็น feel ไง Oh my god สวยมาก เออ เอาสิ เออ อ้าว เออ เออ ชุดแต่ละคน โรเซ่ โรเซ่ เอาจริงไม่ใช่เมนโรเซ่นะ แต่รู้สึกว่า ทำไมภาพสวยจังวะ แบบผิวดีขาวสวย สายตาการแต่งหน้าแต่งกายทรงผม โอ้ มันละลาย แบบลิซ่าก็เท่ cool อยู่แล้ว สาวเท่สาวเปรี้ยวของเรา เรามาดู Shut down Blackpink in your area โอ้อันนี้จะเป็นแบบ inter อันนี้คือ เหมือนเคยเห็นใน Kiss Album หรือเปล่า โอ้โห อันนี้น่ารักมาก เท่น่ารัก จีซูนี่คือแบบสายน่ารักสายหวานอะ อันนี้ก็สายปนน่ารักปนเซ็กซี่ใช่ไหม หรือว่าเซ็กซี่เลย อันนี้ก็สายสวย สายแบบ clean สวย สวยอยู่แล้ว ส่วนนี้ก็ สายเท่สายหล่อใช่ไหม เออเขาจะว่าลิซ่าหล่อมากครับ โอ้เดี๋ยวเมื่อกี้ลิซ่าหล่อ ตอนนี้จีซูก็หล่อมากเลยครับ โอ้โหดูดีมากเลย สวย ชุดคอนเซ็ปต์ คือวัยรุ่นมากแบบ teenage มาก Oh my god ขอสัมผัส โอ้อันนี้ก็ลุคดำสวยอยู่แล้ว คือโรเซ่เหมาะกับลุคดำมากเลย ลุคดำนี่สวย ลิซ่านี่คือแบบแซ่บ โอ้โห ทุกคนดูชุด ดูใกล้ๆ เออ ไม้ลงไม้เรืออยู่ไหน ใช่ไหม <laughs> นี่ภาพรวม โคสใกล้ๆ เออ โอเค ประมาณนี้ พึบ